สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พามาชม สมเด็จนางพญานะครับ ชมความสวย สวยงามครับ เนี่ย นี่ได้มาจาก พ่อของพ่อเนี่ย ดูครับความเหี่ยว ความชัดเจนครับ ความเก่า ที่มันเหี่ยวย่น ก็ยังมีรอยรอยพิมพ์อยู่ครับพิมพ์ ลายมือ ชัดเจนครับ เหล็กแทบจะดูดได้แม่เหล็ก สวยงาม หายากแล้วครับรุ่นนี้ ราคาก็ น่าจะหลักล้านแล้วครับ ดูความคมครับ ความคม เจอไหม มือ สวยงามจริงครับ ทำไมเนี่ย อืม เลนไม่ชัดนะ แบบนี้ชัดกว่าครับ สมเด็จนางพญา พิษณุโลกครับ วันนี้ ถ้าปล่อยก็หลักล้านครับ แต่คิดว่า อยากได้นะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ ก็ใช้ ก็แพงอยู่นะครับ ดู ต้องพูดเยอะครับพูดแค่นี้แหละ ไม่ต้องบอกว่าเก๊นะครับเนี่ย ใครบอกว่าเก๊ก็มองไม่ ไม่มีเก๊ครับแบบนี้นี่ ตำหนิอยู่ตรงไหนครับเนี่ย มีหมด เอามาชมครับพี่น้อง